มาจ้ะ ใครที่กำลังรอดู Isuzu สีเขียวพันแกร่งของเราตัวนี้นะจ๊ะสำหรับคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max พันแกร่ง เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัวนี้ สี่ ประตู Highlander ตัว Z
ค่ะ
อ่า ราคาไปเลยพิเศษพี่เต๋า
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ คันนี้สวยอย่างเดียวไม่พอไมล์น้อยด้วยวิ่งอยู่ที่ หกหมื่น กว่าโลนะคะ
โอ้โห
ชุดแต่งทั้งคันแต่ไม่มีการแต่งซิ่งลงเครื่องยนต์เปลี่ยนเครื่องใหม่ไม่มีนะคะ มามา plan กันว่าตรงไหนบ้างที่ว่าโอเค
โอ้โห
ข้างหน้าแต่ง winch นะคะ ตัวนี้นะคะ มีไฟสปอตไลท์ด้วยนะคะ
อ่า สำหรับกลางคืน
อ่าแล้วก็ไฟเดิมๆของเขานี่จะเป็นรมดำนะคะ
เนาะ
เป็นไฟโปรเจคเตอร์
ใช
นะคะ อัน่นี้ชุดแต่ง winch ทั้งคันเลย ฝากระโปรง
ด้านหน้าฝาเป็นฝา Kevlar แล้วนะคะเออ
เคปล่าแต่งหล่อมานะคะ ตัวนี้นะคะทำให้ดูดีมากนะคะ
เป็นสติกเกอร์ Kevlar เนาะ
ค่ะ
อ่า มา ให้ดูก่อน
ล้ออ่าล้อโอ้โห ซุ้มล้อตีโป่งอ่ะนี่ได้ซูมได้ข้างในนิดนึงเนี่ย ได้เห็นเบ้าโช้คเห็นอะไรทุกสิ่งอย่างนะคะ ยางขอบเท่าไหร่เนี่ยน้องนุ้ย
ยางขอบใหญ่มาก
พี่เต๋าจะบอกว่าขอบสิบหกเนาะขอบสิบหกแล้วก็เป็นล้อยางใหญ่เป็นเป็นเป็นยางที่เน้นสมรรถนะการขับขี่นะคะ
ใช่ใช่เป็นยางใหญ่
เอาไว้เวลาขับไปต่างจังหวัดเวลาขับ
ใช่ค่ะ อ่า
วิ่งทางไกลๆนะคะสติกเกอร์นะ
ใช่
สามารถลอกได้นะแต่เราไม่ลอกเพราะอะไรเราคงความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ
ใช่ค่ะ
ให้จำได้ว่าเนี่ยคือรถใครเนาะ
พี่เต๋าบันไดข้าง
อืม
เห็นไหมแข็งแรงเพราะว่าบันไดตัวนี้นะคะ มันเชื่อมเข้ากับตัวโครงรถข้างในนะพี่เต๋าเห็นไหม
แล้วก็แหลกหลังคาก็มี
เออ
นะคะ มีบันไดก็คือชุดแต่งเขาเนี่ยพร้อมเลยน้องนุ้ย
ใช่ค่ะพี่เต๋าด้านหลังเพิ่มในส่วนของรากจูงเข้ามาอีกพี่เต๋าตัวนี้
เนาะ ค่ะ สวย
liner ไม่ได้ใส่นะ เดิมๆเลย
เขาไม่ใส่อยู่แล้วค่ะน้องนุ้ยรถแบบนี้เขาจะไม่ใส่
ใช่
liner เพราะอะไร
โชว์
แล้วบาร์ของเขาเนี่ยเนี่ยบาร์รอบๆเลยนะ
เนาะ แน่
ไม่ใช่แบบกระจอกกระจอกอะ่ะคือเขาแต่งมาแบบแพงแล้วก็มีเป็นเหล็กทั้งคันเลยนะคะ
ใช่
นี่สปอตไลท์สปอตไลท์มีครบเซตแล้วก็แบตเตอรี่เพิ่มมาอีกข้างหลัง
ใช่ เพราะว่าการใช้เครื่องเสียงใหญ่ๆ เครื่องเสียงหนักๆนะคะ ไฟแบตเตอรี่ที่เราไว้ใช้สตาร์ทแค่นั้นไม่พอ มันจะต้องมีไฟเสริมเข้ามาเพื่อช่วยในเรื่องของเครื่องเสียงด้วยอ่ะด้านหลังนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะของแต่งทุกอย่างจัดเต็ม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ มาเลย
นี่น้องนุ้ยเห็นไหม
จ้า
คือข้างในเขาอะแต่งแบบเน้นเครื่องเสียงจริงๆ
ใช่เลย
นะคะอย่างน้องนุ้ยนั่งข้างหลังเนี่ยนั่งน้องนุ้ยตัวสูงจะนั่งไม่ค่อยได้เพราะว่า
แน่ ใช่ เพราะว่าเขาตีตู้มาสูง
เขาตีตู้มาสูงแล้วเหมือนกับคือเอาจริงๆนะถ้าคุณจะเล่นรถคันนี้เตาบอกเลยว่าคุณอย่าไปเน้นการนั่งการแบบไอ้นี่เพราะว่าเขาแต่งเครื่องเสียงมาตีตู้เพราะเต๋าบอกเลยว่ารถคันนี้เขาเน้นของแต่ง
อ่าถูกต้อง
นะคะ อันนี้เครื่องเสียงก็คือแต่งเป็น Android หมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เดิมๆนี่ไม่มีแล้วนะคะ คันนี้ไม่เดิมนะเครื่องเสียงแต่บอกเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะอ่าแน่นอนนะคะ รถที่เขาเน้นความดุดันความแรงเนี่ยเขาจะต้องเล่นเป็นเกียร์ธรรมดา
ค่ะ
เพราะว่ามันสามารถ
ใช
change เกียร์ได้
่ ถูกต้อง
นะ นี่จะมีพวกบูชมีอะไรอยู่ครบอ่ะ
ครบเลยวัดเกต
ลูกค้าที่ดูไลฟ์สดเต่ากับน้องนุ้ยนะ ดูไลฟ์สดมีอะไรก็คือเอามามีให้ครบตามนั้นเลยนะคะ ไม่มีการถอดไม่มีการเอาออกนะอ่ะภายในเขาจะหุ้มด้วยหนังสีดำแดง
ใช
นะคะ อันนี้เป็นชุดหุ้มนะลูกค้า
่ แกะได้สามารถแกะได้ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็แกะออกได้นะคะ
อันนี้เป็นชุดหุ้มสามารถแกะได้ ค่ะ
แต่ว่าเขาแต่งมาให้มันเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องเสียง
ค่ะ ข้างในจะ
มันก็เลยให้ดูสวย
จริงๆมันจะเป็นเบาะผ้านะน้องนุ้ยเนาะแต่ที่เขาแต่งมาให้มันเป็นดำแดงคือดูสปอร์ตไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน
ใช่ถูกต้อง ต้องบอกว่าด้านหลังเนี่ยไม่เน้นนั่ง
ค่ะ
แต่ต้องนอน
แจ้งเลยลูกค้า แจ้งเลยนะคะ ข้างหลัง
ไม่เน้นนั่งแต่ต้องนอนเพราะว่าเขาตีตู้มาขนาดใหญ่เหมาะสำหรับการนอนพี่เต๋า
ค่ะ เหมือนเอาไว้โชว์น่ะน้องนุ้ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เนาะอ่านี่
ให้ไปหมดทุกอย่าง
ให้ไปหมดเลย ให้ดูแค่เฉพาะลำโพงก่อน
ค่ะ
โอ้โห นุ้ยบอกเลยเครื่องเสียงเนี่ย คือของแต่งทุกอย่างเขาเนี่ย ราวๆสามแสนเนี่ยยังไงต้องบอกว่าเต็มแน่นอน
แล้วก็ข้างหลังนี่คือมีบาร์มีอะไรที่แต่งมาคือของแต่งนี่เราให้ไป่หมดเลยนะ
ใช่นี มาเดี๋ยวดูด้านหน้ากันอีกนิดนึง นี่ ฝากระโปรงบอกเลยเห็นไหมคะ ทุกทีเราจะต้องมีค้ำเนาะ อันนี้เขาแต่งมาเป็นโชคอัพเลย เออ เป็นยังไงคะลูกค้า
ค่ะ เครื่องเดิมค่ะคันนี้
เครื่องเดิมๆเขาไม่ได้มีแต่งเครื่องหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะลูกค้านะ
ไม่เอาดราม่าเอาคนที่แบบรู้รู้เรื่องอ่ะ
คือเครื่องเดิมๆ
คือคนที่ดูแล้วว่า
ใช่ใช่
โอ้โห เซตนี้คือต้องทำมาแล้วเท่าไหร่เขาเดาออกเลยเขารู้เลย
สามารถจัดได้เต็มนะคะ ลูกค้าสามารถจัดได้เต็มเลย
ค่ะ
คันนี้เอาไปเลย
ขอเครดิตดีถึงจะได้เต็ม
ถูกต้องต้องขอเครดิตดี
ขอแบบเครดิตเทพเลยนะอ่ะสำหรับวันนี้ฝาก
ได้เลย
สอง คัน สอง รุ่น Isuzu กับ Toyota Vigo Prerunner นะคะ
ใช่ค่ะ อ่า
สำหรับเต่ากับน้องมุ้ยตอนนี้ก็หิวแล้ว ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ
ขอตัวไปทานข้าวแล้วนะคะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ